ได้นั่งยองโดดอันนี้ได้แต่ห้อยขาแบบเมื่อสักครู่ไม่ได้ ใครมีคำถามอีกไหมครับ อันนี้คือผิดอันนี้คือผิดนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โดดลงมาเสร็จปุ๊บกรรมการจะบอกว่าไปเริ่มใหม่ ย้อนกลับไปแล้วไปโดดใหม่ มีข้อซักถามไหมครับสำหรับสถานีนี้ ครับ นั่งยองได้ครับ ได้ครับ ได้ครับแต่ห้อยขาอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ยกเว้นห้อยขา
นั่งยองๆมือค้ำได้
ได้ นั่งยองๆแล้วจะเอามือค้ำหนึ่ง
เอามือแตะไว้ครับ โอเคครับ
ได้ครับอันนี้ได้ ครับโดดอย่างเงี้ยได้ครับ แต่อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้
นั่งเลยไม่ได้
เอาง่ายๆเลยก้นห้ามโดนขอบ
ถูกต้องครับ มีข้อถามอีกไหมครับสำหรับสถานี6ครับ ถ้าไม่มีไปต่อสถานีที่7ครับ ระยะทางจากสถานี
ระยะทาง
6ท่านกระโดดไปสถานี7ชิงช้าข้ามภูมีระยะทาง 127 เมตรครับ
6 ไป 7 127 เมตรจาก6ไป 7